มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเจมส์โพสต์ล่าสุดค่ะ เรียกได้ว่าออกมาโพสต์แต่ว่าไม่ได้ระบุถึงใครนะคะสำหรับทนายดาราคนดัง ทนายเจมส์นิติธรแก้วโต ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ใน Facebook ของทนายเจมส์ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นครอบครัวในมุมมองเรื่องของแม่และลูก กับวลีเด็ดส่วนหนึ่งที่ให้สติว่า ถ้าจะโดนแม่ทำจนเป็นอะไรไป ไม่ต้องรอเวลาให้โตขนาดนี้หรอกครับ ส่วนจะโยงเกี่ยวไปถึงครอบครัวไหนหรือไม่ หรือว่ากล่าวถึงใคร ทนายเองไม่ได้ระบุเอาไว้นะคะ โดยข้อความแรกที่พูดถึงประเด็นก็คือแม่ลูกใน Facebook ทนายเจมส์ LK ระบุนะคะว่า แม่ก็คือแม่ ดีร้ายก็แม่ กว่าจะคลอดลูกหนึ่งคน แบกท้อง 9 เดือน เบ่งลูกออกมา เจ็บปวดทรมาน กว่าจะเลี้ยงจนเดินได้วิ่งได้ หรือน้องอาจจะไม่มีทางออกคะ ทนายเจมส์ ขอให้ครอบครัวนี้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ผ่านไปด้วยดีค่ะ อุ๊ย เสียงพี่หนุ่ม ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวทนายอาจจะกำลังเตือนสติใครอยู่ก็ได้นะคะ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ซึ่งชาวเน็ตเองเข้ามาเขียนข้อความแสดงความเห็นใต้โพสต์รัวๆนะคะ แบบนี้แสดงว่าทราบกันแล้วว่าทนายชื่อดังสื่อถึงใคร แม้จะไม่ระบุชื่อก็ตามค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับผู้อ่านก็เชื่อว่ามีวิจารณญาณพอสมควรในการแสดงความคิดเห็น เรื่องละเอียดอ่อนภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่าสุดท้ายทุกฝ่ายที่ทำก็เป็นเพราะว่าความรักที่แสดงออกมาคนละมุมก็เป็นไปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ